น้องประถมและมัธยมต้นคนไหนที่อยากเข้าใจ past simple แบบจับมือทำมาเลยค่ะ ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตแล้วก็จบสิ้นไปแล้วค่ะ ประธานจะตามด้วย verb ช่องที่ 2 ค่ะ ส่วนใหญ่เราก็จะเติม ed หรือไม่ก็เปลี่ยนรูปไปค่ะ โดยที่น้องดูจากคำบอกเวลาค่ะ มีคำว่า yesterday เมื่อวานนี้ last night เมื่อคืนนี้ 2 days ago 2 วันที่ผ่านมาแล้ว ปีคศที่จบไปแล้ว this morning เมื่อเช้านี้ก็ได้ค่ะ เป็นประโยค when I was young ตอนที่ฉันเป็นเด็ก วิธีการเติม ed มาฝึกไปด้วยกันค่ะ close ลงท้ายด้วย e เติม d ได้เลยค่ะ drop เสียงสั้นลงท้ายสระหนึ่งตัวพยัญชนะหนึ่งตัวก็เติมตัวท้ายอีกตัวแล้วเติม ed study ลงท้ายด้วย y เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม ed เช่นเดียวกับ marry ลงท้ายด้วย y ก็เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม ed เช่นกัน cancel ลงท้ายด้วยสระหนึ่งตัวก็เบิ้ลตัวท้ายอีกตัวแล้วเติม ed ค่ะ smile ลงท้ายด้วย e เติม d ได้เลยค่ะ try ลงท้ายด้วย y เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม ed plan เสียงสั้นลงท้ายสระหนึ่งตัวเบิ้ลตัวท้ายอีกตัวหนึ่งแล้วเติม ed ค่ะ look เป็นกริยาปกติ น้องก็เติม ed ได้เลยนะคำว่า rob เสียงสั้น ลงท้ายสระหนึ่งตัว พยัญชนะหนึ่งตัว ให้เติมตัวท้ายอีกตัวแล้วเติม ed ได้เลยค่ะ stay ลงท้ายด้วย y หน้า y เป็นสระเติม ed ได้เลย race ลงท้ายด้วย e น้องก็เติม d ได้เลยค่ะ enjoy ลงท้ายด้วย y หน้า y เป็นสระเติม ed ได้เลยค่ะ water เป็นกริยาปกติเติม ed ได้เลย ดังนั้นหลักการเติม ed ง่ายๆ ถ้าเป็นกริยาปกติหรือลงท้ายด้วย e ก็เติม ed ได้เลย อันที่ 2 ถ้าลงท้ายด้วย y ให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม ed แต่ถ้าหน้า y ตัวนั้นมันเป็นสระก็เติม ed ได้เลยค่ะ และถ้ากริยาตัวนั้นเสียงสั้นหนึ่งพยางค์ลงท้ายด้วยสระหนึ่งตัว พยัญชนะหนึ่งตัว ก็ให้เติมตัวท้ายไปอีกตัวแล้วค่อยเติม ed นะ